รู้ยัง มีบัตรเครดิตออมสิน ก็สามารถเป็นเจ้าของสลากออมสินแบบใบสลาก หรือสลากออมสินดิจิทัลได้ง่ายๆ ผ่าน LINE GSB Now เพราะยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทุกๆ ยี่สิบห้า บาท จะได้รับ GSB Reward Point หนึ่ง คะแนน เพียงสะสมครบ หนึ่งพัน คะแนน ก็สามารถแลกสลากออมสินมูลค่า หนึ่งร้อย บาทได้ทันที ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย รีบเช็คคะแนน GSB Reward Point ผ่าน LINE GSB Now กันเลย วิธีเช็คคะแนน ไปที่เมนูบัตรเครดิตสินเชื่อบัตรเงินสด เลือกดูข้อมูลบัตรของท่าน เลือกบัตรเครดิตและเช็คคะแนนสะสมครบ หนึ่งพัน คะแนน ก็แลกรับสลากออมสินได้เลย วิธีแลกคะแนนเพื่อรับสลากออมสิน แค่พิมพ์คำว่าแลกรับสลากออมสินในช่องแชทผ่าน LINE GSB Now แล้วเลือกรับสลากออมสินประเภทที่คุณต้องการได้เลย
ไม่ว่าจะแลกรับสลากออมสินแบบใบสลากหรือสลากออมสินดิจิทัลก็แลกเองได้ผ่าน LINE GSB Now
อยากแลกคะแนนเป็นสลากออมสินก็สามารถทำเองได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลา เพราะโปรโมชั่นดีๆ จากธนาคารออมสินผ่าน LINE GSB Now ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ